ทำให้ฉันกลายเป็นคนโง่ที่ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกับยาเสพติดที่เคลือบน้ำตาล มันหวานนะลิ้มรสเข้าไปครั้งแรกหวานแต่พอมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วเหี้ยแม่งทรมานจะเป็น G Idol มีมินนี่เป็นคนไทย โซยอนซงวูกีโอ้คนจีนซูจินเยซูฮวาไต้หวันโจมินยอนเพลงแรกของการฟัง G Idol เป็นอย่างไรนั้นไปกันเถอะ ว้าวสวย ว้าวสวย CG สวยมาก เอาน้องมินนี่ผมแดงใช่หรือเปล่าใช่น้องมินนี่หรือเปล่าที่เป็นผมแดง ใช่
Yeah. 차디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah.
Yeah.
시간은 다 얼어버리고
โอ้ฉากสวย
잔인한 그 바람이 남긴 듯한
อ๋อไม่ใช่ green screen แต่น่าจะเป็น Virtual Production แน่นอนมินนี่ว้าวว้าวว้าว
어둠은 더 깊어버리고 끝없이 펼쳐진 기약 없는 계절을 지워내리요 뜨겁지 못한 날들을 홀로 데인 흉터를
โอ้ยสวย โอ้ภาพ 4K มันดีอย่างนี้
못 살게 난 화를 내리요 더 화를 내리요 잃었던 봄을 되찾게
โอ้ ลิซ่าจะชัด หยอกหยอกหยอก
눈이 하얗게
เอ้ยสำเนียงดีนะนี่
아침이 오면 부디 모두 녹을 수 있게
ว้าว
내 너의 흔적 남지 않게 하리 못다운 원망도 훨훨 타리 쓸쓸한 추위를 걷어가길 남겨진 시들은 꽃길을 들여밟지 하늘 뿌리라 다시금 봄을 누리라 추억은 모조리 불이 나 걸음이 돼 찬란한 꽃을 피우리라.
โอ้สวย โอ้ย costume สวยจังเลยอ่ะ มีความแบบสาวจีนสาวจีน อ้ามินนี่ สำเนียงดีมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยจัง โอ้ ดี ภาพดีมาก โอ้สวยมาก ชื่ออะไรนะลืม โอ้โหสวยมากมินนี่
불을 지펴라. 꽃 피우리라.
อ่ะจบแล้วเหมือนจะไปต่อแต่ก็ไม่ไปต่อโอ้ดีนะครับเป็นเพลงแรกเลยที่ได้รู้จักกับ G-IDLE ด้วยรู้ข่าวมาอยู่แล้วแหละนะครับในคลิปไวรัลอะไรเงี้ยว่าน้องมินนี่เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนที่ได้อยู่ในค่ายเพลงเกาหลีอะไรเงี้ยวงนี้นะครับผมก็ไม่ได้แบบเล่นๆเลยคือเขาได้รางวัลเยอะแยะมากมายผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคุ้นๆเหมือนศิลปินวง G-IDLE เนี่ยได้แต่งเพลงให้กับตัวละครที่สร้างเป็นตัวละครเกมขึ้นมาหรือเปล่าว่า K/da K K อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นศิลปินที่ไม่มีชีวิตจริงๆแต่เป็นศิลปินที่เกิดจากการ animate ขึ้นมาแล้วก็มีศิลปินเกาหลีเป็นคนร้องอยู่ในนั้นแล้วก็เขียนเพลงทำดนตรีเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแฟนคลับวง G-IDLE ถ้าผมสื่อสารอะไรผิดพลาดไปนี่ก็ต้องขออภัยด้วยเขาน่าจะมีเพลงที่มันแบบมันๆกว่านี้ป่ะเพราะผมได้ยินว่าเพลงเขามันๆมากเพลงเมื่อกี้มันเรียบมากเลยอ่ะมันเรียบแบบเรียบๆอ่ะนี่ไง K/da เนี่ย G-IDLE เป็นคนร่วมทำร่วมแต่งใช่ไหม หัวเพลงนี้ดีกว่าดูใหม่ดูใหม่ดิมินนี่เหมาะกับผมสีดำนะส่วนตัวผมสีแดงเมื่อกี้ภาพจำเรามันติดภาพน้องลิซ่าใน MV Kill This Love ไปหน่อยอะใช่ Kill This Love เปล่าวะกูเป็นบิงจริงไม่ได้กูจำไม่ได้เลย
눈부신 하늘에 시선을 가린 채
เนี่ย สวยนะ
네 품 안에 안기네.
มีการเล่าเรื่องมีการเล่าเรื่อง
흐르는 음악에
เอาชโลมเลือด
정신을 뺏긴 채 그대로 빨려드 네.
มองครั้งเดียวแล้วจำได้เลยอ่ะเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ่ะ
Oh God.
เอ้ยต้องอย่างงี้ถูกจริตเรา
터질 것 같이
โอ้ย
녹을 것 같이.
โอ้ดี โอ้ โอ้โห มีการเล่าเรื่องที่แบบดีนะได้ฉากด้วยภาพต่างๆโอ้ มาแล้ว โอ้ยดีมาก ฉากเมื่อกี้ดีมากเนี่ยในฉากมือเยอะๆเนี่ย ดีดีดีโอ้โหดีมาก
Baby, baby 달려들 것만 같이
ชอบดนตรีว่ะ ดีมากเลย โอ้ ฉากดีมาก
정신 나갈 것 같이
โอ้
Oh God, 어찌 저에게 이런 시험을 줬나요? Is it called for milk and star? 대체 어떻게 그녀를 빠져나갈까요?
เออ
당신이 준 절제는 어두운 블랙홀 속 아기가게 지겨져 혼이 나간 채로 그저 어리버리 통제가 불가능해 설득 뿌리 마약같이 이게 죄라면 벌이라도 아주 달게 받지.
เยี่ยม
다시 보니 악마 같고 이성을 쏙 빼놓고 제멋대로 들어오지
เออ
불꽃처럼 강렬하고 대일만큼 사랑하고 결국 너를 부모님 나. Oh my god, she took me to the sky. Oh my god, she showed me all the stars.
โอ้ สวย
짙은 보랏빛 향기로 몸에 물들이고 높고 넓은 하늘에 저 끝까지 퍼뜨리네.
ไอ้แก้วเมื่อกี้
짙은 붉은색 사랑을 얼굴에 새기고 그 누가 뭐라 해도 fall in love.
อุ้ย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 มีกระซิบด้วย อุ้ย dark มาก MV dark มาก
Took me to the
ว้าว
She showed me all the stars.
เธอถึงแม้เขาจะใช้สีขาวแต่มันไม่ได้ใสนะมันไม่ได้สว่างมากเลยนะ costume ที่มีติดดำๆหน่อยแล้วก็การ makeup ที่ติดโทนดำของน้องมินนี่ถ้าให้ผมตีความหมายจากภาพนะครับผมฟังภาษาเกาหลีไม่รู้อยู่แล้วฟังจากการสื่อสารด้วยดนตรีและการสื่อสารด้วยภาพเนี่ยถ้าพูดถึงความรักก็คือความรักที่มันจมปักมันทำร้ายมันทำให้คนคนหนึ่งเสียใจแล้วบาดเจ็บมากๆผิดหวังมากๆกับความรักนั้นๆเนี่ยมันเหมือนเป็นบาดแผลเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนื้อเพลงที่เขาแปลมาแล้วเนี่ยจะสื่อไปทางนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดแบบสื่อไปทางความรักแบบที่ผมตีจริงๆนี่คือมัน เชื่อเพลงมัน dark มากนะ
손을 가린 채
ฉากนี้ dark นะเนี่ยดูดิ มือสื่อถึงแบบสิ่งที่ทำให้ความสวยงามมันค่อยๆถูกปนเปื้อนค่อยๆถูกกลืนกินสีดำให้เข้าสู่ความมืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เป็นความหดหู่ในใจความรู้สึกเศร้า ดูดิดูดิ เนี่ยแล้วฉากเนี้ยแบบ
정신을 뺏긴
จมอยู่กับแบบเนี่ยกองเลือดโดนดูดโดนอะไรอย่างเงี้ย เชี่ยอยากรู้ความหมายไอ้ MV นี้ดีมาก Oh my god แปลว่าอะไรเอ่ยแสงสว่างจากบนท้องฟ้าบดบังสายตาเพราะฉันเข้าไปในอ้อมแขนของคุณเนี่ยเข้ามาแล้วฉันคลั่งไคล้ไปกับเสียงเพลงอ่ะและกำลังจมดิ่งไปกับมันช่วยฉันหน่อยฉันรู้สึกมันหายใจไม่ออกมันควรจะตายจะตายฉันทุ่มเทไปกับคุณอย่างไม่มีหยุดพักแต่คุณกลับเห็นฉันเป็นของเล่นนี่ไงเริ่มมีความผิดหวังเข้ามาคุณทำลายเหตุผลของฉันและคุณก็เข้ามาคุณให้บททดสอบนี้กับฉันได้ยังไงนี่มันมาจากขุมนรกเลยหรือเปล่าเห็นไหมฉากมินนี่ลงนรกต่างๆในฉากที่มีเพลิงเลือดต่างๆนะต้องทำยังไงถึงจะหนีรอดจากเธอได้ความยับยั้งชั่งใจที่คุณให้ฉันมาถูกฉีกละเอียดอยู่ในหลุมดำทำให้ฉันกลายเป็นคนโง่ที่ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกับยาเสพติดที่เคลือบน้ำตาล มันหวานนะลิ้มรสเข้าไปครั้งแรกหวานแต่พอมันเริ่มออกฤทธิ์แล้วเฮี้ยแม่งทรมานจะเป่งเลยคำนี้ดีว่ะชอบหากนี้คือการทำบาปคุณจะลงโทษอย่างหอมหวานเลยล่ะ dark dark มากนะแค่ดู MV ยังรู้สึกเลยว่ามัน dark มากเพิ่มเติมจากการตีความหมายของเราไปอีกขั้นหนึ่งเลยที่เป็นการเปรียบเปยโดยใช้ภาษาที่อีกระดับหนึ่งอ่ะโอ้ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีว่ะวงนี้ลึกว่ะความสามารถเขาสุดว่ะ GIDLE นะครับมีคนไทยอยู่นั้นด้วยน้องมินนี่ฝากด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ